สวัสดีค่ะพวกผมช่อง KPY กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวโนเกียตัวนี้กันอีกเป็นครั้งที่สองนะครับทุกคนจากการที่จากหายกับโนเกียเครื่องนี้ไปนานมากนะครับ วันนี้ก็จะมาลงเครื่องนี้ใหม่นะคือเราจะ ทุกคนเคยได้ยินปะที่มันจะเป็นตัวโนเกียที่เขาบอกเดินได้อะวันนี้ก็เดินได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน เข้าไปที่ตั้งค่าตัวนี้นะ นี่คือผมใช้เสียงนี้ในการโทรเข้าอยู่นะครับทุกคน แล้วคุณดูดิ ผมคิดว่าโทรศัพท์สมัยนี้น่าจะทำไม่ได้นะครับทุกคน
<laughs> มันเดินยังเดินต่ออีกอะค่ะ
แล้วคุณฟังรอบสุดท้ายนะคือรอบสุดท้ายมันจะแอบ เดินอีกครั้งนึงแล้วมันก็จะดับเลย
อืม โทรมือถือสมัยก่อนเนี่ย สั่นแรงเนาะ
ผมเคยดูเครื่องนี้นะคือเครื่องนี้มอเตอร์มันเล็กมากอะเล็กเท่านี้เนี่ย แต่มันแบบสั่นแรงแบบแรงมากเลยอะมันเล็กเท่านี้นะ แล้วคุณดูนะมันจะแอบสั่นอีก แล้วก็ดับเลย
แถมหนึ่งทีโอเค
นะแล้วก็อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมช่อง KPY ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง KPY ด้วยนะครับบ๊ายบาย